โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมใน GAP RANDOM นะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเกมลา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  Roblox นะครับผม map 100 Player Musical Chair นะครับผมใช่แล้วล่ะ <laughs> map นี้ดูถ้าจะสนุกดีนะครับเห็นคนเล่นเยอะมากก็เลยมาลองเล่นอุ้ยมีปืนด้วยเหรอ โอ้ย เขาใช้ปืนยิงกันในนั้นได้ด้วยนะฮะ ว่าอยากเล่นแล้วอ่ะ <laughs> ใครที่นั่งไม่ทันกระเด็นกระดอนหมดเลย <laughs> อยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้วขอเล่นเลยได้ป้านะฮะไม่อยากรอเลยอ่ะดูเอ้ยมีภาษาไทยป่ะแบบนี้อุ้ยแบบนี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ด้วยทุกคนนะฮะแถมแปลออกมาได้ดูดีเลยนะเนี่ย ใช่ค่าทั้งหมด299 Robux ไม่เอาไม่มีตังค์ <laughs> โอเคตรงนี้มี parkour obby ให้เล่นรอด้วยทุกคนนะฮะ parkour obby I love อะ parkour obby นะฮะ parkour obby เรามาเล่นรอกันดีกว่าเพราะว่าน่าจะอีกนานเพราะว่าตั้ง100 player <laughs> อ้าวจบแล้วเหรอ โธ่ผมมาเล่นแป๊บเดียวก็จบซะแล้วนะฮะยังเล่น obby ไม่จบเลยอ่ะที่ตอนยืนรอไม่จบสักทีที่ตอนมาเล่น obby นะจบไวจังเลยอ่ะ กำลังรอผู้เล่นเกมจะเริ่มในอีก9วินาทีนะฮะ8 7 6 5ใกล้ถึงแล้วว่ารออีกสัก20วิไม่ได้เหรอโอ้โหจบซะแล้วมาปะ ทุกคน โอ้อ้าว อ้าว ฮะ อ้าว ทำไมผมอยู่ข้างนอก ฮะ ทำไมผมมาอยู่ตรงเนี้ย เกมบั๊กเหรอหรือเพราะผมไปเล่น parkour obby เอ๊ะ ทำไมผมมาอยู่ตรงเนี้ย เอาทุกคน เอาผมบั๊ก เพราะผมไปเล่น parkour obby อยู่แน่ๆเลยผมก็เลยไปอยู่ข้างนอกแทนที่จะได้อยู่ข้างใน <laughs> โอ้ยต้องรออีก ต้องรออีกแล้วนี่มันเพิ่งเริ่มเกมฉันต้องรออีกนานแค่ไหนกว่าจะได้เล่นโอ้โห เซ็งชะมัดนะฮะโอ้โหเปิดคลิปมายังไม่ทันได้เล่นเลยนะฮะติดบั๊กเพราะว่าไป parkour obby แต่ผมว่ารอบนี้น่าจะ parkour จนจบได้อยู่นะฮะอ่ะมางั้นเรามา parkour ใหม่อีกรอบหนึ่งทุกคน ในระหว่างรอนะฮะ ฮะชึบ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  ฮะชึบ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 สวย ฮะชึบฮะชึบ ฮะชึบฮะชึบฮะชึบสวย ฮะชึบอ้าวตรงนี้ไม่ได้นะฮะอ๋อเราจะต้องวิ่งไปตรงไอ้นี่เหรอตอนที่ ตรงที่มันมีทานตะวันลูกใหญ่ๆนะฮะ อันสุดท้ายอ่ะ ทุกคน ฮึบฮึบ อะจึ๊บอะจึ๊บ อะจึ๊บแบบนี้แปลกเนาะทุกคนบางเพลง ก็เป็นเพลงที่แบบเคยฟัง นะฮะที่รู้แน่ๆว่าไม่ติดลิขสิทธิ์ส่วนบางเพลงก็เป็นเพลงที่ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า <laughs> นะฮะสำหรับแบบนี้โอ้โอติดเห็ดโอ้แย่ ฮึบ ฮึบ ฮึบเอาใหม่นะฮะเฮ้ยเมื่อกี้จะถึงแล้วนี่ทุกคนผ่านเห็ดไปได้ก็ถึงแล้วนะฮะ เหลือผู้เล่นอีก8คนโอเคได้เลยฉันจะรอในการกระโดดปากกัวบี้รอนะจ๊ะ นะฮะ เนี่ยมันมีเพลงแล้ว It's time to go home It's time to go home นะฮะผมว่าเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์แน่ๆนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งถ้าเกิดว่าเสียงเพลงหายแล้วมีแต่เสียงผมพูดอย่างเดียวแสดงว่า เพลงนั้นผมไม่แน่ใจว่าติดหรือไม่ติดผมก็เลยเอาออกนะครับ โอเค อึ๊บ It's time to go home It's time to go home <laughs> มันไม่ถึงสักทีอ่ะมันยากจังเลยทุกคนอันสุดท้ายอ่ะไม่เล่นแล้วเดี๋ยวรอเริ่มเล่นตามใหม่เลยดีกว่าผมว่ามันใกล้แล้วทุกคนโอเคมีผู้ชนะแล้วนะฮะในที่สุดเราก็จะได้เล่นแบบจริงๆสักทีนะฮะจะไม่ไปปากัวในระหว่างที่กำลังเริ่มเจเนเรตตาน อีกต่อไปแล้วเพราะว่า เดี๋ยวไม่ได้เล่น <laughs> นะฮะ เฮ้ยเปิดคลิปมาตั้งกี่นาทีแล้วเนี่ย 5-6 นาทีแล้วยังไม่ได้เล่นเลยทุกคน <laughs> โอเคมาฉันได้อยู่ข้างในแล้วมีเหรียญด้วยสามารถใช้เหรียญซื้อของได้แต่ฉันไม่มีเงินน่ะ เฮ้อมันยิงกันเองตายได้ด้วยเหรอทุกคน นะฮะเหมือนมีคนโดนยิงตายโอ้อะไรอะระเบิดนะฮะ ระเบิดระเบิด โอเคเพลงรอบนี้น่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์ผมคิดว่า เอ้ยติดแน่นอนเพราะว่ามีการร้องมีเสียงเพลงคนร้องทั้งนั้นเอาออกนะฮะ ฮึบฮึบขอนั่งหน่อยโอเคได้นั่ง เย้ ฮ่าฮ่ารอบแรกผมได้นั่งปุ๊บได้5 บาททุกคนนั่งละ5 บาทนะฮะ นั่งละ5 บาทนั่งละ5 บาทโอเคเข้าใจละอุ้ยระเบิดมันไม่หายด้วยทุกคน ระเบิดมันยังอยู่นะครับ เฮ้ย ระเบิดไม่หายนะฮะแล้วยังยิงกันได้ด้วย ผมกลัวโดนยิงจังเลย คือขอนั่งหน่อยโอเคได้แล้วนะฮะนั่งละ5 บาทใช่ไหม สวย ใช่จริงด้วยนะฮะนั่งละ5 บาท โอเคมา ผมไม่มี item กับเขาเลยนะฮะอุ้ยอุ้ยอ๋อมันไม่ใช่การยิงเพื่อฆ่ามันเป็นการยิงเพื่อสลับที่นั่งกันสลับที่ยืนนะฮะ นี่ไงเมื่อกี้มีคนข้างๆผมโดนยิงแล้วเขาหายไปเลยแล้วอีกคนก็มาแทนนะฮะโอ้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 โอเคอ๋อโดนระเบิดไม่ตายหรอแค่กระเด็นเฉยๆนะฮะ อ๋อผมก็หลบระเบิดซะนะครับ อุ้ยเราเข้ารอบมาได้ลึกมากเลยทุกคนทั้งที่นี่เพิ่งเล่นรอบแรกนะเนี่ย ทำไมเราเก่งจังเลยครับเนี่ย เฮ้ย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 ขอนั่งหน่อยย่า เข้ารอบได้ลึกมากนะครับ เล่นตาแรกนะเนี่ยไม่ได้โม้คนอะไรเก่งอย่างนี้ <laughs> โอเคมา รอ เพลงจบแล้วเพลงจบแล้ว โอ้ตรงนี้นั่งไม่ทันโอเคได้เก้าอี้สีม่วงนะฮะตอนนี้เราน่าจะได้เงิน25 บาท ใช่ไหมโอเค25 บาทแล้วเราสามารถซื้อปืนเหมือนคนอื่นเขาได้แล้วนะฮะแต่ คอนโซลตรงซื้อปืนไม่มีแล้วสงสัยต้องซื้อตอนเริ่มต้นตาหน้าใช่ไหมตอนเริ่มต้นใหม่ๆคิดว่า โอ้ตรงนี้ระเบิดเยอะนะฮะผมขอเก้าอี้สีฟ้าตรงนี้ ย่า อุ้ย ทำไมเราเก่งจังทุกคนแป๊บเดียวเราจะไอ้นี่แล้วอะ เราจะชนะในรอบแรกที่เล่นเลยปะเนี่ยนะฮะ เราจะชนะในรอบแรกที่เล่นเลยปะเนี่ยปะเนี่ยปะเนี่ย เอ้ย โอเคโอเคตั้งใจตั้งใจ ขอสีชมพู สีชมพูโอเค สวย สุดยอด เหลือ6 คนแล้วอะนะฮะ ย่าเหลือ6ผู้เล่นสุดท้าย ตืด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 เราต้องรีบวิ่งหน้าตั้งทุกคน เราต้องรีบวิ่งหน้าตั้งให้ได้เราต้องได้ เราต้องได้ทุกคนเราต้องได้ เราต้องได้ทุกคนเราต้องได้เราต้องไอ้ไม่ได้ได้ไงวะเมื่อกี้ผมถึงก่อนแท้ๆแต่มันไม่ยอมนั่งให้ไอ้บ้าเอ้ยจิบจิบจิบ เฮ้อเซ็งจังเลยอ่ะนะฮะอะโถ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 โถโถโถเกมแกล้งผมเกมแกล้งผมมันไม่อยากให้ผมชนะในรอบแรกที่เล่นนะโอเคได้ผู้ชนะแล้วนะฮะ เฮ้ย ทำไมไม่เป็นฉันนะ เฮ้ย โอเคมาทุกคนได้เวลาแล้ว มีเงิน35ซื้อกล้วยแล้วกันนะฮะ มีเงิน35แต่ว่าปืนรอบนี้เขาเป็นปืนราคา50นี่เพลงเนี้ยเพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนผมจำได้ นะฮะเป็นเพลงที่ดี ตืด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 เพราะว่ามันเป็นเพลงในไอ้นี่ Natural Disaster เอ้ยไม่ใช่เป็นเพลงใน The Floor is Lava นะฮะ ใช่ โอเค เรายังนั่งได้อยู่ วางกล้วย วางกล้วยไว้เยอะๆ เพลงนี้ดี อยากให้เปิดเพลงนี้ตลอดไปเลย โอ๊ยโอ๊ยลื่นกล้วยตัวเอง <laughs> สวัสดีคุณผู้หญิงคุณไม่ได้นั่งหรอกเพราะผมนั่งอยู่ ฮ่าฮ่า ย่า โอเค รอบต่อไปมา ตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้ออ้าวโดนแย่ง เฮ้ย ดีนะยังมีที่นั่งเหลือนะครับดีที่ยังมีที่นั่งเหลือ เฮ้ย มาต่อ เฮ้ยต่อรอบนี้จะเข้าไปถึงกี่คนนอนะฮะ รอบนี้จะได้รอบกี่คนนอ อยากรู้จังเลย <laughs> ไปโอ้ยลืมกล้วยตัวเองไอ้บ้าเอ้ยชิบหายละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีที่นั่งสำหรับฉัน ทางนั้นที่ไปถึงเก้าอี้ก่อนแท้ๆแต่ตัวละครไม่ยอมนั่งอ่ะทุกคน อะไรเนี่ยชีวิตใหม่ฟรีอ้าวได้จริงเหรอ คุณจะได้เกิดใหม่ในรอบต่อไปเอ้าเอาสวยดิ เอาสวยดิอย่างนี้ นะฮะตาต่อไปเราจะได้เกิดใหม่อีกรอบหนึ่งทุกคน <laughs> ได้ชีวิตใหม่ฟรีมาจากไหนไม่รู้แต่ได้มานะฮะ โอเคโอเคมาผมจะได้เกิดใช่ไหมเยี่ยมผมได้เกิด เอาล่ะงานนี้พี่มีสิทธิ์ชิงชัยอีกรอบนะจ๊ะ เฮ้ยวิ่งหน้าตั้งไม่มีไอเทมแล้วกล้วยเราหายไปแล้วทุกคนเก้าอี้สีฟ้าตรงนี้ขอ โอเค เฮ้ยบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะไอหมอนี่ตายไปแล้วกลับมาได้ยังไงพอดีว่าผมได้ชุบชีวิตฟรีนะขอโทษทีนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> เฮ้ยไอหมอนี่เสื้อส้มมันตายไปแล้วนี่หว่ามันมาได้ยังไงวะ นะฮะ เฮ้ยผมไม่ได้เติมนะครับผมไม่ได้เติมผมได้มาฟรี นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบไม่ทัน นะฮะ เฮ้ยพ่อหนุ่มเสื้อส้มเกือบนั่งไม่ทันเฮ้ยเหลือ7 คนแล้วนะฮะ เหลือ7 คนแล้วเหลือ7 คนแล้ว พ่อหนุ่มเสื้อส้มคนนี้ พ่อหนุ่มเสื้อส้มคนนี้ ขอเก้าอี้สีเขียวตรงนั้นอ่ะฮะเยี่ยม เฮ้ย สวยสวยสวยเหลือ6 คนแล้วใช่ปะนะฮะเอ้ยใครมันวาบไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย อ๋อโอเคเขาหายไปแล้ว ผมงงเหมือนกันเมื่อกี้ วาบไปอยู่ตรงนั้นได้ไง นะฮะ เฮ้ย เฮ้ยวิ่ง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 พ่อหนุ่มเสื้อส้มขอเก้าอี้เขียวแล้วกันเก้าอี้เขียวโอเค นะฮะ เฮ้ย เอาละ4 คนแล้ว4 คนแล้ว ต่อไปเอา2นะฮะ เขามีสิทธิ์ว่ะทุกคนเขามีสิทธิ์เขามีสิทธิ์ เขามีสิทธิ์ เขามีสิทธิ์เขามีสิทธิ์ เขามีสิทธิ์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 ยา2 คนแล้ว ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ โอกาสที่พระเจ้าให้มาโอกาสที่เราได้ชุบชีวิตใหม่ฟรีหนึ่งรอบ อาจจะทำให้เราได้รับชัยชนะ <laughs> ในตานี้ก็เป็นได้เฮ้ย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 ผมถึงก่อนนะเว้ยแต่ทำไมผมไม่ได้นั่ง สงสัยพระเจ้ากำหนดมาให้ฉันได้ที่2เฮ้ยเซ็งชะมัด <laughs> โอเคเป็นไงบ้างครับทุกคนแมปนี้ก็สนุกดีเนาะนะครับเล่นแค่2 ตาก็พอแล้วเพราะว่า มันยาวมากเลยนะฮะแต่ละตาทุกคนใช่ ใครอยากเล่นก็มาลองเล่นได้นะครับแบบนี้ชื่อว่า 100 Player Musical Chair นะครับ